Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
เอ่อชื่อภูมิครับเอ่อเรียนอยู่ชั้นม .ห้า ที่โรงเรียน Newton ครับ
Fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
พันสี่ครับ Math อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ Eng อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ครับ คุณแม่ก็ดีใจครับ
Right, go it while you're young.
ค่อนข้างพอใจครับ แต่ว่ารู้สึกว่าอยากทำได้เยอะกว่านี้ครับ อยากได้พันห้าครับ
Get a bobtail bay.
ทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็ทบทวนเยอะๆครับ
Then hitch him to an open sleigh and go.
ก็เทคนิคพวก argumentative อะไรอย่างเงี้ยครับ ดู vocab เยอะขึ้นเลยครับ แล้วก็ครูฮ้วงจะสอนพวก analyze โจทย์ แบ่งส่วนของโจทย์ เช่น ตรงไหนเป็นคำนำตรงไหนเป็นเนื้อหาสำคัญที่ต้องเอาไป analyze เพื่อเลือกโจทย์แต่ละข้อครับ
Away. Oh, what fun it is to
โมดูลหนึ่งศัพท์ง่ายครับ ส่วนโมดูลสองศัพท์ยากครับ grammar ค่อนข้างง่ายครับ
Jingle bells, jingle all the way.
ยื่นคะแนนคณะ Software Engineering ลาดกระบังครับ
Horse open sleigh.
ถ้ามาเรียนที่นี่ก็จะ analyze ดีขึ้นแน่ๆเลยครับ แล้วก็จะรู้ vocab เพิ่มหลายคำเลยครับ
Go it while you're young. Take the girls tonight. Sing.